เราเนี่ยเป็นญาติ แล้วได้ช่วยอะไร
ตามอินทรีย์ตามอินทรีย์ พุทธเจ้าบอกตามแต่กำลังอินทรีย์ของแต่ละคนแก่อ่อนไม่เท่ากัน ดังนั้นเทวดาบางคนถอยไปได้ หมื่นชาติแสนชาติหนึ่งกัปหนึ่งสังวัตกัปจำได้ไม่เท่ากันมีกำลังไม่เท่ากัน
อ๋อ อืม
อาจจะรู้นิดๆหน่อยๆไม่แน่นอน
อืม
อืม
ค่ะ ถึงว่าทำไมแบบ อย่างงี้ถ้าเกิดจำได้ก็ <chuckles> เทวดาที่ไปเป็นญาติอาจจะมาช่วย <chuckles> พวกเรา แต่จริงๆแล้วไม่มีนะคะ
มันช่วยมันช่วยได้ยังไงล่ะ
เพราะว่าเขาจะจำ
กรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลเหรอ
ไม่ใช่อะ
มันก็ไม่ใช่ไง ใช่ไหม เราช่วยกันได้ก็เพราะเรามีกรรมต่อกันนั่นแหละ เราช่วยกันได้ โยมบี้มดตายบอกนี่ไงกรรมไม่ได้เกิดจากฉันบันดาลฉันจะบี้มดให้ดูตาย ก็เพราะมันมีกรรมต่อกันนั่นแหละมันเป็นกรรม แต่จริงๆแล้วถ้า เหตุปัจจัยมันทำกันไม่ได้มันก็จะทำไม่ได้
อืม ค่ะ
มีโยมผู้หญิงอยู่คน จะบี้มด ปรากฏว่ามดตัวนั้นมากัด กัดตัวเดียวนะ อัมพาตกินตาบอด นะ
อุ๊ย
ส่งโรงพยาบาลทัน นะ ตัวแดงเป็นผื่นทั้งตัวทีแรกเริ่มตัวแดงก่อนมดตัวเดียวแค่นั้นกัดคนตายได้นะ อ่าเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ บทแพ้ขึ้นมาเดี๋ยว
ค่ะ
นะ ดีว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาอยู่ใกล้บ้านประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ก็เลยให้ยาแก้พิษเขาบอกอาการตาบอดคือ มองไปสว่างไปหมดเลย ตามองไม่เห็นอะไร
อืม
สว่างจ้าไปหมดเลย แล้วก็
ค่ะ
พอดีเขาดูส่องกระจก ตัวเขาแดงไปหมดเลยเขาเลยบอกสามีเขาว่าไอ้เนี่ยโดนมดกัดเป็นอะไรไม่รู้ทำไมตัวแดงขนาดนี้ จากนั้นก็คือเป็นอัมพาตเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วก็ตาบอด สามีก็ พาส่งโรงพยาบาล เป็นเจ้าของโรงพิมพ์ใหญ่ในประเทศไทยนี่แหละ สัตว์เป็นไปตามกรรม โยมคิดว่าโยมจะฆ่าเนี่ยได้แน่ๆอาจจะไม่ใช่ ลาดส้วมลงไปนะลาดน้ำลงไปในส้วมเห็นแล้วเอ้า มดนี่ ยังไม่อยู่แล้วน้ำไปแล้ว ปรากฏว่า แหมมันกระเด้งขึ้นมา <laughs> ไม่ตาย อาตมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยสองสามครั้ง บอกโอ้ มันเป็นไปตามกรรมเลยนะเนี่ย นะ จริงๆมันควรจะไหลวุบลงไปเรียบร้อยไม่รอดแน่นอนบทมันจะไม่ตายอ่ะโยม มันเด้งขึ้นมาได้ เออ อันอันนี้จังเลยไม่มีอะไรแน่นอน สังเกตบ่อยๆเห็นบ่อยๆแล้วโยมจะ เชื่อในความเป็นอนิจจังโอ้โหไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้
เจตนาเป็นตัวกรรม
ใช่อย่างพุทธเจ้าตรัสเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม หลักเดียวพอแล้ว
บอกไกลจะเป็นบ้าได้
เรื่องวิบากของกรรมเนี่ยมันจะมีสองอย่าง วิบากที่เนื่องด้วยเงื่อนของเวลา คือกรรมที่เกิดในปัจจุบันเวลาถัดมาและเวลาถัดมาอีกนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้รู้วิบากตรงนี้ แต่วิบากในส่วนที่ว่า ทำกรรมอะไรแล้วจะไปได้รับผลอะไรตรงเนี้ยอย่าไปคิด อันเนี้ยอาจินไตย จะเป็นบ้ามีส่วนแห่งความวิปลาส เห็นไหม ดังนั้นทำกรรมอะไรได้ผลอะไรเนี่ยต้องไปดูสุตตะของตถาคตผู้เดียวเพราะพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่จะรู้ตรงนี้ อย่างเช่นว่าลักษณะของมหาบุรุษเนี่ยทำไมต้องได้ในตาสีเขียวตางามดุจตาวัว แขนยาวถึงเข่าโดยไม่ต้องย่อตัวแตะได้ ผู้เจ้าบอกเลยสมณพราหมณ์เราอื่นบางเขาบางคนก็รู้ลักษณะของมหาบุรุษแต่เขาจะไม่ทราบว่าทำกรรมอะไรจึงได้ลักษณะมหาบุรุษนี้ขึ้นมา ผู้เจ้าผู้เดียวที่จะทราบ และผู้เจ้าก็พยากรณ์ไว้บอกไว้ อย่างเช่นการได้เป็นคนตางามก็เพราะว่าเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลังมองดูตรงๆด้วยสายตาอันแช่มชื่น พระองค์ทำกรรมนี้มาจึงได้เป็นผู้มีตางามดุจตาวัวอ่าอย่างนี้ <laughs> เนี่ยบุพกรรมต่างๆเหล่านี้พระเจ้าบอกไปหมดและพระองค์เนี่ยคนเดียวเท่านั้นเลยที่จะทราบ ดังนั้นถ้าเราไปคิดเรื่องนี้ว่า เฮ้ยทำไมฉันต้องแขนขาดขาขาดทำไมฉันต้องถูกปลดทำไมฉันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันกรรม มันเป็นอย่างนั้น สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ดังนั้นจึงพระองค์จึงปฏิเสธเรื่องการดลบันดาลจากเทพอิศวรพรหมต่างๆไม่มี ถ้ามีแล้วใครเป็นคนบันดาลพรหม ให้ไปนรก แล้วใครเป็นคนบันดาลเทวดาทั้งหลายให้ไปเป็นเดรัจฉานเอาใครใหญ่กว่านั้นอีกอะ ใช่ไหมเราก็วิ่งหากันไปเรื่อย หาคนที่ใหญ่หาคนที่บันดาลไม่รู้จบก็ไป สุดอยู่ที่พระเจ้าหาใครไม่ได้พระเจ้าเราวะ <laughs> อุปโลกขึ้นมาสักอันหนึ่งใช่ไหม เอาละใครก็ไม่รู้ละคนคนหนึ่งเนี่ยบันดาลแล้วกัน ผู้เจ้าก็ปฏิเสธอีก สมมติโยมหาไม่เจอโยมก็อุปโลกมาละเอาละ พระเจ้า หรือใครก็ตามคนหนึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งบันดาลทุกอย่าง ผู้เจ้าก็ปฏิเสธอีก ถ้าเธอคิดว่าพรหมบันดาลทุกอย่างอ่าพวกนับถือพรหมก็บอกพรหมสูงสุดและบันดาลทุกเรื่อง ถ้าพรหมบันดาลทุกเรื่อง อย่างนี้ เวลาเธอไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพรหมเธอก็ไม่ดีสิพระเจ้าเธอก็ไม่ดีสิ เธอกราบไหว้พระเจ้าแต่พระเจ้า ทำอกุศลอย่างนี้มันจะดีเหรอ เพราะเป็นธรรมอันไม่น่าปรารถนาของหมู่สัตว์ทั้งหลายไม่มีใครอยากถูกฆ่า ไม่มีใครอยากถูกขโมยทรัพย์ ใช่ไหม พรหมเธอก็ไม่ดีงั้นเวลาเธอโกหกพรหมก็บันดาลเหรอพระเจ้าบันดาลให้เธอไปโกหก ใช่ไหมพระเจ้าเธอก็ไม่ดีสิทำความเดือดร้อนให้คนอื่น สมณพราหมณ์ก็ตอบไม่ได้ แล้วถ้าโยมจะเบี่ยงไปเออบางเรื่องพระเจ้าบางเรื่องไม่ใช่ อ้าวแล้วไอ้ที่เรื่องที่ไม่ใช่ใครบันดาลน่ะอ้าวเราต้องมาไล่ต่อนะใช่ไหม ทีแรกบอกพระเจ้าบันดาลทุกอย่างพอไล่อย่างนี้เออจนเลยอืมไม่ได้เอางั้นบันดาลเป็นส่วนใหญ่บางเรื่องไม่บันดาลอ้าวแล้วไอ้บางเรื่องที่ไม่ได้บันดาลแล้วตกลงใครบันดาล <laughs> จะตอบไม่เป็นแล้วนะเริ่มไปไม่เป็นแล้วเห็นนะ แต่ผู้เจ้าบอกว่า กรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะ มีผัสสะเป็นเหตุ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมเกิดเพราะผัสสะ และความดับแห่งกรรมก็ดับที่ผัสสะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจพรหมก็มีอายตนะเทวดาก็มีอายตนะมนุษย์ก็มีอายตนะสัตว์ทั้งหลายเดรัจฉานเปรตวิสัยก็มีอายตนะสัตว์นรกก็ยังมีอายตนะเป็นเหตุเกิดของกรรมทั้งสิ้นเลย เหตุผลของพระเจ้าเนี่ยเป็นระบบกว่า <laughs> นี่มันต้องไล่กันอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้โยมต้องคล่องคำพระศาสดาไงเข้าใจไหม นั่นก็คือเราต้องสั่งสมสุตตะไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆคำพุทธเจ้าเนี่ยอ่านไป เดี๋ยวก็จางเอง หนังสือแก้กรรมเนี่ยทนอ่านไหมอ่านยากเหมือนกันนะทำความเข้าใจยากแต่อ่านไปอ่านบ่อยๆแล้วจะเริ่ม